เติมเต็มความสุขและประสบการณ์แห่งความสนุกของทุกการเดินทาง The Mobility of Joyful Experience มาร่วมกันสนับสนุนเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนนี้ อาคาร Challenger และ Impact Forum Hall สี่ Impact เมืองทองธานี
แปด มอเตอร์ไซค์ หนึ่งพัน ซีซี มัดรวมสายซูเปอร์สปอร์ตและสายท่องเที่ยว บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จี เอส บี เอ็ม ดับเบิลยู เอส หนึ่งพัน อาร์ อาร์ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพัน อาร์ อาร์ R Fireblade เอส พี Honda เอ็น ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย Harley Davidson Pan America Harley Davidson ซี วี โอ Road Glide เอส ที Suzuki V-Strom หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ดี อี และ Suzuki จี เอส เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งพัน อาร์